สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้ช่างบุ๋มจะไปถอดแอร์นะครับให้กับลูกค้า และช่างบุ๋มจะมีเทคนิคนะครับวิธีการนะครับเก็บน้ำยานะครับเข้าชุด condensing เพื่อที่จะนำไปติดตั้ง หรือย้ายแอร์ไปอีกที่หนึ่ง ก่อนที่เราจะไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับ
พอดีวันนี้นะครับลูกค้าติดต่อช่างบุ๋มนะครับให้ไปถอดแอร์นะครับเพื่อที่จะนำแอร์เนี่ยกลับต่างจังหวัด ก่อนที่เราจะทำการถอดนะครับ เราก็ต้องทำการเปิดเครื่องเพื่อทดสอบว่าเครื่องทำงานปกติหรือเปล่า หลังจากนั้นนะครับก็มาทำการถอดฝาครอบตรงบริเวณ condensing นะครับถอดชุดฝาครอบ stop valve ทั้งท่อ liquid ท่อก๊าซนะครับหรือว่าท่อบริการตรงท่อเติมน้ำยา หลังจากถอด ฝาครอบตรงท่อบริการออกแล้วนะครับ เราก็ทำการสวมตัว safety valve นะครับ อย่างที่ช่างบุ๋มเคยบอกไปคลิปก่อนๆว่าตัว safety valve เนี่ยก็ทำหน้าที่ป้องกันนะครับ ตัวน้ำยาเนี่ยกระเด็นใส่เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น หน้าตานะครับ หรือร่างกายและก็ป้องกันขณะที่แรงดันสูงๆเนี่ยตัวน้ำยาเนี่ยจะฉีดโดนมือเราเจ็บมากนะครับ ถ้าคนที่เคยโดนตัวน้ำยาฉีดเนี่ย ครับมือนะครับเป็นแผลเลยนะครับ ช่างบุ๋มเคยโดนครั้งหนึ่งนะครับ ตอนทำใหม่ๆ หลังจากนั้นนะครับเราก็ครับขันให้แน่นครับ แต่ยังไม่ต้องเปิดตัว safety valve ครับ แค่ขันเข้าไปก่อนอย่าเพิ่งเปิด safety valve ให้ตัวศรไปดันตัวท่อบริการนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ แค่ใส่ safety valve เข้าไปเฉยๆ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาเตรียมนะครับตัว manifold gauge วันนี้ช่างบุ๋มจะใช้ตัว manifold gauge หัวเดียว เนื่องจากว่าช่างบุ๋มแค่จะเช็คว่าแรงดันน้ำยาปกติไหมนะครับ แล้วก็มาดูว่าตอนที่เราบล็อกน้ำยาหรือเก็บน้ำยาเข้าชุด condensing เนี่ย น้ำยานะครับหมดจากท่อหรือยังนะครับ ดังนั้นช่างบุ๋มจะไม่ได้แว็กก็ไม่ได้ใช้ตัว micron gauge นะครับ ก็ไม่ต้องต่อก็เลยต้องใช้ แค่นะครับหัวเดียวพอ ทีนี้นะครับก็ เวลาขันสายนะครับ ขันวาล์วก็พยายามปิดให้แน่นนะครับ ระวังเวลาขันไปแล้วนะครับตัวน้ำยาเนี่ย จะกระเด็นโดนหน้าเรานะครับ ทีนี้ก็ทำการติดตั้งสายเข้าไปนะครับ ก็ไม่ยากก็ขันเข้าไปง่ายๆนี่แหละครับ ก็ช่างบุ๋มก็มีทีมงานช่างอ้อนนะครับ ก็สองคนนะครับทำด้วยกันถ่ายด้วยกันสองคนตลอด หลังจากนั้นก็ทำการเปิดตัว safety valve เข้าไป ตอนนี้ช่างบุ๋มเปิดแอร์อยู่นะครับ รอบตอนนี้ก็เดินเบานะครับ รอบเบานะครับ เป็นตัว อินเวอร์เตอร์นะครับ แรงดันน้ำยาก็อยู่ที่ประมาณตอนนี้น่าจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เพราะว่ารอบเบาอยู่นะครับ ยังไม่รอบเร็ว แต่ช่างบุ๋มก็จะบล็อกตอนรอบนี้แหละครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ พอดี ลูกค้ารีบเร่งนะครับ ว่าวันนี้ต้องให้เสร็จเพราะว่าคืนนี้นะครับ เขาจะต้องเตรียมตัวกลับต่างจังหวัด นะครับ หลังจากนะครับเช็คน้ำยาแป๊บหนึ่งนะครับ ช่างบุ๋มนะครับจะขันนะครับ ตัว stop valve ของท่อ liquid ก่อนนะครับ ช่างบุ๋มจะขันเข้าสุดเลยนะ แล้วคลายออกมานะครับ ขันเข้าสุดเสร็จปุ๊บคลายออกมาสัก สองสามรอบนะครับ ให้พอที่เรากะได้ว่าเราจะปิดได้ตอนไหนเหมือนกันครับท่อโลช่างบุ๋มก็เหมือนกันช่างบุ๋มจะขันจนสุดเลยนะครับ แล้วก็คลายออก ขันจนสุดนะครับขันเข้าไปเรื่อยๆขันจนสุด แล้วก็คลายออกเร็วๆนะครับขันสุดก่อน ก็เพื่อนะครับเหมือนให้เรากะได้ว่าเวลาเราปิดเนี่ย เราจะได้ปิดเร็วๆนะครับเพื่อไม่ให้ตัวคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันอั้นนะครับก็คือไม่มีน้ำยาแล้วทำงานอย่างเงี้ยครับคอมเพรสเซอร์จะเกิดความเสียหายได้ ตอนนี้นะครับน้ำยาทำงานปกติแล้วครับทีนี้ช่างบุ๋มทำการปิดนะครับ นะครับสังเกตเข็มนะเข็มตกลงเรื่อยๆคือช่างบุ๋มหมุนแค่ไม่กี่รอบนะครับมันก็ปิดได้แล้วถูกไหมครับเพราะว่าเรากะไว้แล้วว่านี่ครับ แรงดันน้ำยาครับจะอยู่นะครับ ไม่ต่ำกว่าศูนย์ครับช่างบุ๋มจะไม่ให้มันต่ำกว่าศูนย์ครับเพื่อนะครับไม่ให้ตัวนะครับอากาศนะครับที่เวลามันรั่วเนี่ยมันเข้าไปในระบบชุด condensing ด้วยนะครับเราต้องหยุดก่อนสิบปอนด์ทุกครั้ง ทุกครั้งก่อนถอดสายไฟช่างบุ๋มต้องทำการวัดไฟก่อนทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยของทีมงานเพื่อความปลอดภัยของตัวช่างบุ๋มเองนะครับหลังจากเราถอดสายไฟเสร็จเรียบร้อยก็มาทำการพันเทป พันสายนะครับ ไปให้ลูกค้านะครับทีนี้นะครับก็มาทำการตัดท่อช่างบุ๋มจะไม่ถอดตัวแฟร์ครับจะตัดท่อแล้วก็จะบีบท่อนะครับที่ตัดนะครับทั้งด้านท่อแล้วก็ด้านฝั่ง condensing นะครับ เพื่อป้องกันนะครับมีอะไรเศษอะไรนะครับเข้าไปในท่อนะไม่ว่าจะเป็นฝั่ง condensing หรือฝั่งท่อเองนะครับ เพราะเวลา ช่างนำไปติดตั้งยังไงเขาก็ต้องแฟร์ใหม่ทุกครั้งอยู่แล้ว นะครับหลังจากนั้นเราก็นะครับทำการยกคอยล์ร้อนนะครับของลูกค้าออกมานะครับเพื่อนะครับให้ลูกค้านะครับนำไปติดตั้งที่ต่างจังหวัดทีนี้เรามาดูนะครับที่ช่างบุ๋มบอกว่าการตัดท่อนะครับเวลาช่างบุ๋มตัดเสร็จแล้วช่างบุ๋มก็จะบีบปลายนะครับทั้งฝั่งชุด condensing ตัวนี้นะครับแล้วก็ฝั่งท่อ น้ำยาปกติ เพื่อไม่ให้ตัว มีอะไรนะครับเข้าไปในท่อ คอยล์เย็นก็เหมือนกันนะครับเวลาที่เราจะทำการถอดทุกครั้ง ช่างบุ๋มจะต้องทำการวัดไฟก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของทีมงานและช่างบุ๋มเอง หลังจากถอดตัว ชุดแฟนคอยล์ออกนะครับหรือชุดคอยล์เย็นออกก็มาทำการถอดเพจนะครับ นี่ครับก็เป็นตัวแอร์นะครับที่ลูกค้าจะต้องนำกลับต่างจังหวัดพวกท่ออะไรช่างบุ๋มก็พันให้เรียบร้อยครับรีโมทแกะเรียบร้อยไอ้ที่สำคัญนะครับอย่าลืมอุดรูนะครับอของคอยล์เย็นให้ลูกค้าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่องช่างบุ๋มนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีครับ